ตอน เหี้ยฉิปหาย 12:35 น.ของวันอาทิตย์ที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2548 ท้องฟ้ามืดมัว สายลมพัดโชย ผมเพิ่งตื่นนอนเมื่อตอนใกล้จะ 11 นาฬิกา หลังจากตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ ผมไม่ลืมที่จะเขียนบันทึกเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ท่านได้อ่านกัน เรื่องราวของวันนี้อาจจะเขียนยากสักหน่อย แต่ในใจที่ต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง ที่ได้พูดไปในค่ำคืนของวันอังคารที่ 5 เดือนกรกฎาคม 2548 กับผู้ที่ให้ข้อมูลจากความในใจของพวกเขา พวกเขาเปรียบเปรยตัวเองว่า เหี้ย เขาบอกกับผมว่าชีวิตของเขาเดินทางผิดพลาดมาในช่วงหนึ่งของชีวิต แล้ววันนี้เขาตกลงใจว่าจะไม่เดินชีวิตให้ผิดพลาดแบบในอดีตอีกต่อไป แต่ทำไม การเดินบนเส้นทางชีวิตที่จะไม่ให้ผิดพลาดอีกต่อไปนั้น มันจึงเดินได้ยากเย็นแสนเข็ญเสียนี่ก็ไร เมื่อเขาตกลงใจที่จะเป็นคนดี หาเลี้ยงชีพชอบอย่างสุจริต ประกอบสัมมาชีพอย่างปุถุชนคนธรรมดาจะดำเนินการกัน เขาก็พบว่าโอกาสในชีวิตของเขานั้นน้อยกว่าคนอื่น เขาจะต้องทำงานหาเลี้ยงชีพอย่างตรากตรำทั้งวัน เพื่อแลกค่าตอบแทนได้แค่วันละหลายร้อยบาท และหลายร้อยบาทนี้ก็ต้องเจียดจัดสรรไปให้แก่ครอบครัว ลูกที่ยังอยู่ในวัยเรียน ค่าใช้จ่ายต่างๆ และที่หนีไม่พ้นคือค่าบัตรเครดิตที่เมื่อ3 ปีก่อน สถาบันทางการเงินหลายแห่ง ยัดเยียดความเป็นหนี้ให้แก่เขา เขาบอกกับผมว่า มาวันนี้เขาไม่ต่างอะไรจากทาสที่ต้องคอยหลบหนีเจ้าหนี้ และไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์แต่อย่างใด เขาบอกกับผมว่า งานนี้เหี้ยฉิปหาย ก็ใครไม่รู้ที่บอกว่าการใช้จ่ายของรากหญ้าจะนำมาซึ่งการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจ ให้เงินหมุนแม่งมันไป10 รอบ ความร่ำรวยจะมาเยือน ผมยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่มแล้วก็นั่งฟังเขาต่อไป เขาบอกกับผมว่า พรรคพวกเพื่อนฝูงในยามนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเขา ทุกคนล้วนเผชิญชะตากรรมเดียวกัน การเป็นหนี้และไม่มีสติปัญญากำกับอย่างดีพอได้นำมาซึ่งหายนะเรียบร้อยแล้ว รากหญ้าได้กลายเป็นรากเน่า เหี้ยฉิปหาย เสียงเพลงขับขานโดยนักร้องหนุ่มกับกีตาร์โปร่งในมือแค่เพียงตัวเดียวเริ่มดังขึ้น เขาเงยหน้าขึ้นมองผม แล้วตะโกนเสียงแข่งกับเสียงนักร้อง และพูดว่าผมเคยได้ยินบทกลอนนี้หรือไม่ เขาจะท่องให้ฟัง พรหมลิขิตขีดเคียให้เหี้ยเดิน เหี้ยก็เดินตามทางที่ขีดไว้ แต่เมื่อเหี้ยเจอเหี้ยก็บรรลัย เหี้ยหนึ่งตายเหี้ยหนึ่งอยู่คู่ฟ้าดิน สิ้นคำกลอนเขาบอกกับผมต่อว่า ยังไงเรื่องเหี้ยเหี้ยที่เกิดขึ้นกับตัวเขา จะยังคงเกิดขึ้นกับใครๆในบ้านนี้เมืองนี้เหมือนกัน ใครวะ ที่สร้างแนวคิดนี้ ผมไม่รู้จะช่วยเขาได้อย่างไร กับเรื่องที่รัฐบาลได้บอกว่าการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐและเอกชนจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งไม่ใช่นำมาซึ่งความหายนะแบบนี้ พลันทันใดนั้นเอง สายลมก็พัดกระโชกแรง ดูคล้ายว่าหัวใจจะสัมผัสได้กับสิ่งเร้นลับบางอย่าง จะใช่จอห์นเมนาเคนหรือเปล่าที่สร้างทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การคลังที่บอกว่าการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจจะขยายได้ด้วยการกระตุ้นการใช้จ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เคน อาจจะมาในยามค่ำคืนนี้ก็ได้ แล้วพยายามจะบอกว่า ข้าเขียนทฤษฎีให้เจ้าใช้ แต่เจ้าเองต่างหากล่ะที่ไม่เข้าใจทฤษฎีอย่างลึกซึ้ง ข้าบอกให้เกิดการใช้จ่ายอย่างมากก็จริง แต่การใช้จ่ายอย่างมากนั้นต้องเป็นการใช้จ่ายอย่างมีคุณภาพและมีผลผลิตส่วนเพิ่มไม่ใช่เอาเงินกู้บัตรเครดิตไปซื้อโทรศัพท์มือถือแบบถ่ายรูปได้ ไอ้แบบนี้ถือว่าเป็นการใช้จ่ายที่ทำให้บริษัทมือถือร่ำรวย แต่คนใช้โทรศัพท์มือถือตกอับ เพราะแม่งมันไม่มีธุรกิจอะไรมาก แต่ กลับถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ งานนี้ ทั้งวันมันเลยคุยแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องกิเลสตัณหา เรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิต แบบนี้ข้าไม่ได้การันตีว่าการใช้จ่ายแบบโง่งี่เง่านี้จะพาให้เศรษฐกิจเติบโต เรื่องเหี้ยฉิปหาย จึงเป็นเรื่องธรรมดาปกติไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย เคนยังบอกอีกว่ารัฐบาล ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องเหี้ยจะฉิบหาย จะต้องเกิดขึ้นแต่จะทำอย่างไรได้วะก็ในเมื่อเหี้ยส่วนหนึ่งจำเป็นต้องฉิบหาย และอีกส่วนหนึ่งอยู่รอดและดำรงอยู่ได้ต่อไป เพื่อคนกลุ่มหลังที่อยู่รอดแบบพิกลพิการนี้จะได้สร้างชาติต่อไป เสียงของเจ้าของทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นี้ดังก้องในใจของผม แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเป็นปกติอีกครั้ง ผ่านพ้นเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ ผมก็ได้ข่าวว่ามีเหตุการณ์ถังแก๊สระเบิดจนพาเอารัฐบาลสั่นคลอนไปกับแรงระเบิด งานนี้ก็เหี้ยฉิปหายอีกนั่นแหละ เพื่อนผมคนหนึ่งที่เล่นหุ้นถังแก๊สในตลาดหุ้น บอกกับผมว่า หุ้นตกแบบท้องเสียอย่างนี้ กูเหี้ยเลย ถัดจากเหตุการณ์ถังแก๊สระเบิดฆ่าชีวิตเหี้ยในตลาดหุ้นไปมากมาย ก็มาสู่เหตุการณ์รัฐบาลไฟเขียวให้ครู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พกปืนไปสอนหนังสือได้ โอ้พระเจ้า ในเมื่อรัฐบาลกระจายเสียงอยู่เปล่าๆว่าสถานการณ์ภาคใต้ควบคุมได้ แต่ไงจึงหยิบยื่นอาวุธปืนให้กับครูทั้งหลาย <laughs> ผมนึกในใจต่อไปว่า ครูเป็นคนดี จึงมีสิทธิ์พกปืนได้เพื่อป้องกันตัวเอง แต่ถ้าครูเป็นคนไม่ดีล่ะ การพกปืนก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะให้เกิดขึ้น งานนี้จะรู้ได้อย่างไร ว่าให้พกปืนดีหรือไม่ดี ก็ขอบอกว่า หลักกลมสูตรของพระพุทธเจ้าข้อหนึ่งบอกเอาไว้ว่า ห้ามเชื่อครู ครูไม่ได้เป็นพระเจ้า ดังนั้นครูจึงผิดพลาดได้ ถ้าเป็นแบบนี้การพกปืนอาจจะไม่เหมาะ งานนี้ก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน นี่คือเหตุการณ์ที่ถูกจุดประกายขึ้นมาจากชายคนหนึ่งที่คุยกับผมในค่ำคืนของวันอังคารที่ 5 เดือนกรกฎาคม 2548 เขาในฐานะคนธรรมดาสามัญชนคนหนึ่ง ที่มีการศึกษาไม่ถึงปริญญาตรี หวังพึ่งพ่อบ้านคือรัฐบาล กอบกู้เขาจากวิกฤตที่กำลังถาโถมเข้าใส่ชีวิตของเขาในยามนี้ เขาไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร เขาไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาชีวิตของเขาอย่างไร เขาเริ่มออกอาการสิ้นหวัง หากปล่อยอาการแบบนี้ให้เกิดขึ้นนานวันเข้า ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของเขาจะหายไป เขาเริ่มจะกลายเป็นเหี้ย และทำเรื่องเหี้ยเหี้ย นี่แหละครับ ผลกระทบด้านลบของการพัฒนา ที่เน้นทางด้านวัตถุมาก่อนจิตใจ และท่านจะเชื่อผมหรือเปล่า ว่าสุดท้ายแล้วเหี้ยจะแก้แค้นด้วยการทำลายวัตถุอย่างที่ประวัติศาสตร์ของทุกชนชาติในโลกได้เคยบันทึกเอาไว้ รัฐบาลของประเทศไหนก็หยุดเหี้ยไม่ได้ครับ